ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีนาคมนี้จบเกม ป่าไม้โผล่บ้านลุงพล แย้ม สิบสอง คนไม่รอด อัจฉริยะจ่อฟันอีกคดี เชื่อมีนาคมนี้ปิดเกมแน่นอน กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน ได้เดินทางเข้าไปให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวน สภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหาร ในคดีร่วมกันทำไม้หวงห้าม อันยังมิได้แปรรูป ในป่าสงวนแห่งชาติดงภูพาน จังหวัดมุกดาหาร โดยลุงพลและป้าแตนเดินมาพร้อมกับทนายสมเกียรติโรจนวรกมล ทนายความส่วนตัว โดยลุงพลและป้าแตนเปิดเผยหลังเข้ารับทราบข้อกล่าวหาว่า รายละเอียดขอให้สอบถามทางทนายจะทราบรายละเอียดทั้งหมด เพราะตนทั้งสองคนไม่ได้เครียดและไม่ได้กังวลอะไร แม้ว่าจะมีหลายคดีที่ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหา และพนักงานสอบสวนเตรียมนัดส่งฟ้องเป็นผู้ต้องหาในสัปดาห์นี้ ล่าสุด สาม มีนาคม คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาไลฟ์สดพร้อมกับให้ข้อมูลว่า เดือนมีนาคม หกสี่ เจ้าหน้าที่อาจมีการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ และมีการพูดถึงประเด็นเตรียมเอาผิดกับลุงพล ที่โฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งเกินจริง โดยอ้างสรรพคุณว่า ทานแล้วตาใส ตาสว่าง และเด็กห้าขวบสามารถทานได้นั้น พร้อมทิ้งปริศนาว่าระหว่างนายต้มกับเทวดา นางฟ้าใครจะถูกจับก่อนกัน คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้เคยวิเคราะห์ไว้ดังนี้ครับ สารวัตรแรมโบ้เผยหลักฐานใหม่สำคัญมากคดีน้องชมพู่ จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตบนป่าภูเหล็กไฟ บ้านกกอกหมู่สองตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ขณะนี้ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้เนื่องจากหลักฐานไม่ครบถ้วน ซึ่งพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลให้สัมภาษณ์ผ่าน Amarintv ว่าเรื่องรถแบ็คโฮของเล่นที่อยู่บ้านของน้องชมพู่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก และถ้าพยานไม่ได้จำสับสนว่ารถแบ็คโฮยังอยู่ที่หลุมหน้าบ้านตามที่ตกเป็นข่าว และหากพยานเห็นจริงก็คือเป็นเรื่องสำคัญมาก เมื่อเป็นแบบนี้ก็เหมือนจะต้องมาเริ่มต้นสืบสวนใหม่อีกครั้ง หลักๆก็ต้องเริ่มจากครอบครัวน้องชมพู่ โดยต้องแยกสอบสวน ทั้งนี้ตนมองว่าคนร้ายนำรถแบ็คโฮไปบนเขาเพื่อให้ตำรวจเกิดความสับสนและก็เป็นไปได้ว่าคนที่นำขึ้นไปจะเป็นคนใกล้ชิดน้องชมพู่อีกทั้งก็เป็นไปได้ว่าน้องชมพู่นั้นอาจจะเสียชีวิตตั้งแต่ด้านล่างแล้ว และได้นำศพไปอำพรางบนภูเขาและไม่สามารถรู้ได้ว่าคนร้ายจะย้ายศพตั้งแต่วันแรกหรือจะนำไปซ่อนไว้ที่อื่นก่อนที่จะนำร่างไปวางไว้บนภูเขา ตอนนี้ก็ต้องมองกลับไปที่ครอบครัวว่าวันแรกครอบครัวมีการค้นหามากน้อยแค่ไหนตนก็ไม่สามารถพูดมากได้อีกทั้งหากมีการย้ายศพจริงการนำไปไว้ที่สูงแบบนั้นก็เพื่อต้องการให้คนหาศพไม่เจอ และพยายามจะทำลายหลักฐานต้องการทำให้ DNA ถูกทำลายจากธรรมชาติ นอกจากจะถูกทำลายจากธรรมชาติก็เป็นไปได้ที่ DNA อาจจะถูกทำลายจากความตั้งใจของคนร้ายเอง อย่างไรก็ตามตนก็ ยังไม่กล้าวิเคราะห์อะไรที่เจาะลึกไปมากกว่านี้ ต้องให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับการตรวจ DNA มาอธิบายตนคิดมาตลอดเองว่า หากผล DNA ชัดเจน ทุกอย่างก็จบแต่แรกแต่ตนเชื่อว่าคนร้ายกำลังหลอกตำรวจ หลอกชาวบ้านหลอกทุกคนทั้งประเทศตนมั่นใจว่าตำรวจจะจับตัวได้ แต่พอมีพยานเรื่องรถแบ็คโฮก็คงต้องเริ่มสอบสวนใหม่อีกรอบ คดีน้องชมพู่จับพิรุธลุงพลสาบานแสดงความบริสุทธิ์ใจตายายน้องชมพู่นำลูกๆและลูกเขยสาบานบนถ้ำศักดิ์สิทธิ์แสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่ ตาชาญกับยายสมควรลาโพตากับยายของน้องชมพู่นั้นพาลูกๆและลูกเขย ไปที่วัดถ้ำภูผาแอกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารก่อนนิมนต์พระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสขึ้นไปบนถ้ำภูผาแอก เพื่อเป็นสักขีพยานในพิธีสาบานซึ่งการสาบานในครั้งนี้ลุงพลมีพิรุธหลายอย่างเริ่มจากไปถึงบนวัด ถ้ำภูผาแอกช้ากว่าคนอื่นๆเกือบชั่วโมง ก่อนการสาบานก็ได้มีการโต้เถียงกับตาของน้องชมพู่ จะให้กล่าวคำสาบานบางช่วงบางตอนตามที่ตัวเองต้องการ แต่ตาของน้องชมพู่นั้นไม่ยินยอมเนื่องจากพิธีสาบานครั้งนี้ตาซึ่งถือเป็นเสาหลักของครอบครัวจะเป็นผู้นำในการสาบาน เมื่อเริ่มกล่าวคำสาบานก็มีบางช่วงบางตอนที่ลุงพลไม่ยอมกล่าวคำสาบานตาม และบางช่วงบางตอนเหมือนพูดไม่เต็มเสียง บางช่วงที่ระบุถึงการไม่มีส่วนร่วมรู้เห็น หรือเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ แต่กลับมาสาบานเองส่วนตัวว่าถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชา หรือน้องชมพู่ ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีอันวิบัติ มีอันฉิบหาย แต่หากสังเกตจากคำสาบานของลุงพลจะเห็นได้ว่าไม่มีการเอ่ยถึงหลวงปู่ลิ่น ที่ชาวบ้านกกอกเคารพนับถือ นอกจากนี้ในช่วงที่ระบุให้มีอันเป็นไปยังไม่ได้ระบุถึงตัวเอง แต่กลับระบุถึงครอบครัวเท่านั้น ซึ่งเหมือนกับการสาบานที่ผ่านมาของลุงพลทุกครั้ง ที่สำคัญ หลังการสาบานส่วนตัวของลุงพลได้จุดธูปเก้าดอก สักการะ สถูปอัฐิหลวงปู่ลิ่น แต่เมื่อปักธูปเสร็จแล้ว ไม่นานก็ได้ไปดึงออกแล้วปักกลับหัว ซึ่งความเชื่อของคนในพื้นที่ถือว่านี่คือการถอนคำสาบานทั้งหมด ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ให้ข้อมูลเบื้องต้น เข้ารับทราบข้อกล่าวหา คดีตัดไม้ และแจ้งความเท็จ ให้การภาคเศษทั้งสองคดี และให้การเพิ่มเติมบางส่วน เตรียมนำพยานหลักฐานมอบให้กับพนักงานสอบสวน เพิ่มเติมอีกครั้ง ยืนยันไม่มีเจตนาตามที่ถูกกล่าวหา เบื้องต้นรับผิดชอบเพียงคดีของลุงพลและป้าแตน ไม่เกี่ยวข้องกับยูทูบเบอร์ที่ถูกร้องทุกข์กล่าวโทษ ยืนยันลุงพลและป้าแตนไม่ได้กังวลอะไร สำหรับคดีนี้มีคดีหลักเป็นคดีรุกป่า และป่าสงวนแห่งชาติ ดงภูพานที่นายพรพิรมอุรุแสง ผอ.ศูนย์ป่าไม้มุกดาหาร ได้เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติม กรณีปรากฏภาพในโซเชียล โดยบรรดายูทูบเบอร์กว่า สิบ คนที่ปรากฏในภาพ พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อส่งหมายเรียกให้รับทราบข้อกล่าวหา และสอบปากคำเพิ่มเติม สำหรับผู้ถูกกล่าวหาคดีร่วมกันทำไม้หวงห้าม อันยังไม่ได้แปรรูปในป่าสงวนแห่งชาติดงภูพานจังหวัดมุกดาหาร รวม สิบสอง คน มีความต่างกรรมต่างวาระประกอบไปด้วย สิบเอ็ด คนในคลิปการตัดไม้ หนึ่ง นายชัยพล สอง นางสมพร สาม นายพงษ์ ยูทูบเบอร์ สี่ นายชิด ยูทูบเบอร์ ห้า นายนิคม ยูทูบเบอร์ หก จ่าเอ็ม ยูทูบเบอร์ เจ็ด นายนุ ยูทูบเบอร์ แปด นายโจ้ ยูทูบเบอร์ เก้า นายธนกร หรือนายอ๋อ ยูทูบเบอร์ สิบ ชาวบ้าน สิบเอ็ด นายชาญชัย ยูทูบเบอร์ ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมถึงกรณีที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพลโพสต์ เฟซบุ๊ก คล้ายเป็นนัยยะในบางอย่างเมื่อ สาม วันก่อน หรือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ ที่ผ่านมาระบุว่า เราไม่จำเป็นต้องถอยจนหลังชนฝา ซึ่ง ประเด็นนี้คุณอัจฉริยะระบุว่าตนไม่ได้ตามจึงไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร แต่วันนี้ ตนนั้นทราบว่าพนักงานสอบสวนสภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหารเรียกบุคคล ที่มีส่วนร่วมในการบุกรุกป่าสงวนสร้างพญานาคและร่วมกันตัดไม้ไปสอบสวนและเรียกป้าแตนเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแจ้งความเท็จว่าไม่รู้เรื่องของบัญชีบริจาคตนมองว่าหากป้าแตนไม่รู้เรื่องแล้วทำไมถึงไม่บอกว่าไม่ต้องโอนแต่กลับมีการโอนเงินเข้าไปตั้งแต่ปีที่แล้วกระทั่งมีคนหลงเชื่อโอนเงินเป็นจำนวนมากส่วนใครที่โอนเงินบริจาคให้ตำรวจก็เรียกมาคุยก่อนว่าเงินจำนวนนี้มีใครโอนมา และมีวัตถุประสงค์ ด้านใดซึ่งหลังจากนี้ตนยังไม่เลิกเอาผิดลุงพล หากทราบว่าทำผิดอะไรตนก็จะเดินหน้าเอาผิดเรื่อยๆ ส่วนจะจับวันไหนและอย่างไรตนจะเป็นคนแจ้งล่วงหน้าให้ทราบต่อไป